ปีกหักอีกแล้วชักกระเดวกระเดวปากพังงาบพังงาบแฟนหงส์ละทุกคนรับทราบยอมรับสภาพว่าใกล้จะสูญพันธุ์
อ่าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่าไหนบอกนรกทีมเยือนนี่มันขนมครกทีมเยือนชัดๆนำก่อน2เม็ดโดนยิงกลับ3เม็ดโดยเฉพาะลูกที่3เนี่ยนรกทีมเยือนเงียบกริบเป็นป่าสากกันเลยทีเดียว ตื่นมาปุ๊บเป็ดแดงตายคาบ้านปั๊บเป็ดแดงแพ้คาบ้านครั้งแรกในรอบ8เดือนเล้าเป็ดถึงขั้นแตกสะบั้นได้แชมป์ว่าวยูฟ่าไปอีกหนึ่งสมัยหัวเราะทีหลังมันดังกว่าเว้ยยาวไปยาวไป อาเดียนขิงตาหมีก่อนแข่งพี่แกบอกว่าถ้าอยากรู้ว่าแอนฟิลด์น่ากลัวแค่ไหนให้ไปถามบาซ่าถามบาซ่าทำไมให้เสียเวลาเมื่อคืนที่ผ่านมาก็บ่งบอกแล้วว่า
แมนยูไม่กากเหมือนลิเวอร์พูลนี่หว่า
ลิเวอร์พูลแอนฟิลด์รีสอร์ทแอนด์สปาดีนะที่ลิเวอร์พูลชิงตกรอบก่อนเพื่อความปลอดภัยของนักเตะ6สมัยก็พอแล้วเป็ดแดงกับกับช่วงนี้โควิดกำลังระบาดเพื่อนๆหัวร้อนดูแลสุขภาพด้วยเขาเป็นห่วงทุกคนนะ ไอเชียดเป็ด6เกมหลังสุดเป็ดแดงแพ้ไป4นัดแชมป์เก่าตกรอบนี่แหละแอนฟิลด์ผมนึกว่าเล้าเป็ด นิยามของทีมเป็ดแดงนั้นมีว่าเน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบเพื่อสุขภาพเท่านั้นที่เป็ดต้องการทองแดงชิบหายหมดแล้วกูเนี่ยแอต.มาดริดผู้พิชิดแอนฟิลด์ขอบคุณทีมตาหมีที่มอบความสุขให้แก่ชาวประชาสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ